จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีลานกางเต็นท์ตั้งมากมาย หลายๆคนก็คงเลือกไปกางกันที่ริมทะเล แต่มีลานกางเต็นท์ที่อำเภอปราณบุรีที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แบบที่ทุกคนมาแล้วเนี่ยจะต้องติดใจอยากกลับไปอีกแน่นอน ทริปนี้ปินจะพาทุกคนหนีความวุ่นวายไปกางเต็นท์กันในป่า เป็นลานที่ไร้ซึ่งไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์ ลานนั้นก็คือ
หุบกาฮังสดชื่นจังเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีพาเพลินนะคะ ช่องที่จะพาคุณไปเพลินในทุกที่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วนอุทยานปราณบุรีนะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมากางเต็นท์ที่นี่กันนะ เราจองลานกางเต็นท์ที่หุบกาฮังเอาไว้ แต่ว่าณวันนี้นะคะมันเป็นวันหยุด ตอนนี้ยังเต็มอยู่ พรุ่งนี้จะเริ่มว่างแล้วนะคะ เราก็เลยต้องมากางที่นี่กันก่อน รอบนี้เราอยากมาแบบลุยๆนะคะ คือที่หุบกาฮังอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วย อยากลำบากอ่ะ ซ้อมลำบากไว้ก่อน ไป เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันหัวฟูหมดแล้วตรงนี้ก็คือจุดแวะพักของเรานะคะ ถูกใจปิ้นกับพี่หมีมากเลย คือเราไม่ต้องขนของลงอะไรเยอะแยะ เราก็แค่แบบกางเต็นท์ออกมาพึบ แล้วก็เอาโต๊ะมาตั้ง <laughs> นั่งกินข้าวชิล เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะออกกันช่วงสายๆ ก็จะเดินทางไปที่หุบกาฮัง ต้องไปให้เร็วหน่อยจะได้ไปจองที่ดีๆ วิวสวยๆตอนนี้เรากำลังจะเก็บของไปหุบกาฮังนะคะ แต่ว่าฝนตกอ่ะ แล้วก็กำลังดูกันอยู่ว่าเราจะรวบไปเลยหรือว่าเราจะเข้ามานั่งพักในเต็นท์กันก่อนค่ะ ฝนมาแล้ว คิดว่าต้องรอให้ฝนไปก่อนอ่ะ ต้องเข้ามาหลบในเต็นท์ก่อนแหละ ปิ้นน่ะกำลังแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำเลยนะ ก็คือเพิ่งทาครีมทากันแดดอะไรเสร็จแล้วพี่หมีก็โทรมาตามว่าฝนจะตกแล้วรีบมาเก็บของ ไม่ทัน รีบมาก็ไม่ทัน หัวยังฟูอยู่เลยหนีบยังไม่ค่อยเสร็จดี เดี๋ยวรอฝนหยุดนะคะ เราก็จะเก็บของ <laughs> ของอะเก็บหมดแล้วเหลือแต่เก็บเต็นท์แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางเข้าหุบกระหังกันเลย รอฝน นี่โชคดีมากเลยนะว่าแบบเขามี เอ่อหน้าต่างให้เปิดเยอะนี่มีสลูปด้วย เราสามารถเปิดสลูปได้ ไม่งั้นร้อนแย่เลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หุบกระหังกันนะคะ แล้วก็โอ้ฝนตกหนักมาก ที่นู่นนะคือมันตกไม่หนักเลย แต่พอมาเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปหุบกระหังเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ อย่างที่เห็น <laughs> เขาบอกว่าทางเข้าหุบกระหังเนี่ยมันจะคล้ายๆกับคลองมะเดื่อที่แบบว่าจะเหมือนพื้นผิวดาวอังคารนะกึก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  แล้วเราเอา Fortuner ที่เป็นรถขับสองมาก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ คือรถที่ผ่านมาตบไฟใส่ทุกคันเลย ไม่รู้ว่ามีช้างหรือว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่าน่าจะมีช้างอะไรขี้ช้างเต็มถนนเลย
ขี้ช้างเต็มถนนเลย
นี่ไงช้าง
นั่นไงช้างจริงด้วย ตอนนี้เราเจอช้างป่านะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ นี่ โอ้ ตอนนี้ทางที่เราเข้ามาเป็นทางลูกรังแล้วนะคะ เข้าไปจากตรงเนี้ย อีกประมาณสิบกว่าโล เราต้องด้องแดงไป <laughs> อย่างเงี้ยสิบกว่าโล เสียงพี่แปลกๆนะเมื่อกี้พี่แบบหลับมาเมื่อกี้ พี่น้อง
สวัสดีครับ แล้วไม่มีอะไรให้อ่ะ คนเยอะไหมพี่ คน เยอะใช่ไหม
เยอะเลยเหรอ
ดีครับโคตรโหดเลยพี่เขาลุยเข้ามา ไปจอดไว้คลองสี่ อ๋อ ครับดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับผม ดีครับ กลับแล้วเหรอพี่
พอแล้ว
พอแล้ว ผมนอนแค่ลานกางเต็นท์เนี่ยพี่ ครับ
ทำไมน่ารักกันจังมีเปิดทักทาย
แก๊งออฟโรดไง
ทางชันมากอ้ายหวาดเสียวหวาดเสียวโอ้โอ้
ไอ้ขาไปไปได้ขาขับนี่เลย
ขึ้นยังไงแต่รถคันเมื่อกี้ยังขึ้นได้เลยนะ
เออ ขับสองนะไอ้รถเก๋งใช่ไหม
เออ
เขาต้องส่งมาไงใช่ไหม
ใช่ มา
เดี๋ยวอีกคลองเดียวถึงร้านแล้ว
รับบทตากล้องนะคะ ก็ต้องลุยมาว้ายถ่ายคลิปให้พี่หมี โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หุบกระหังแคมป์แล้วนะคะ
เป็นไงครับทางลื่นไหม
ทางลื่นลื่นพรึดอย่างนี้เลย <laughs> ฝนมันตกไงเรามาลุยฝนพอดีเลยแล้วแบบทางมันก็เละๆใช่ไหมตอนนี้
เราขับสองด้วย
อืมรถเราก็แบบกำลังสู้เขาไม่ได้เขาเข้ามาขับสี่กันเนาะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังต่อคิวที่จะกางเต็นท์กันอยู่นะคะเดี๋ยวรอพวกพี่ๆที่เขามาก่อนเนี่ยให้เขากลับ ออกไปกันก่อนแล้วเราก็จะไปเสียบแทน เรามาถึงนี่คือน้ำมันไม่ใสเลยนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าฝนตกหนักใช่ไหม น้ำมันเลยแดงอย่างนี้ แต่ห้องน้ำเขามีถังน้ำให้อาบนะถ้าอาบ อาบนี่ไม่ได้ก็คงต้องไปอาบห้องน้ำอะดูดิแดงอย่างเงี้ยคงไม่ได้ลงไปอาบอะ อันนี้คือเราอยู่กันกลางป่าเลยนะไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ซ้อมอยู่กับธรรมชาติจริงๆทางของเรานี่ถือว่ายังไม่โหดนะเราเข้ามาแค่ลานกลางเต็นท์ถ้าอยากโหดอยากลุยก็ เข้าไปปั่นในป่าได้ค่ะเป็นทางออฟโรด <laughs> พี่คันเมื่อกี้เขากันชนท้ายใช่ไหมหลุดน่าจะไปเกี่ยวกับอะไรมาแหกเลยแต่เราเข้ามาแค่นี้แหละเรามาสัมผัสธรรมชาติไงไว้เดี๋ยวรอบหน้า
ไม่เอามาเข้ามาเพราะอะไรวะเอามาให้ปิ๊นเลิกเล่นโทรศัพท์
<laughs> อ๋อพี่หมีบอกว่าเอามาให้ปิ๊นเลิกเล่นโทรศัพท์ เรามานั่งตากฝนทำไม ตอนนี้ก็บอกว่าอาบได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่หนาวแต่เขาบอกว่ากลางคืนนี่หนาวมาก เราเสื้อกันหนาวมาไหมอะจำไม่ได้อะ เหมือนจะไม่ได้เอามาเลย โอ้ยฝนตก รอฝน ตอนนี้เราได้จุดจอดนอนของเราแล้วนะคะก็แก๊งที่เขามาก่อนก็ออกไปแล้วแต่ว่าได้ยินเสียงไหม ฟ้าขู่เราอีกแล้วอ่ะ จะตกก็ไม่แปลกอ่ะดูเมฆ เมฆหนามาก เราคงต้องรีบกางเต็นท์แล้วไหมขอเวลาห้านาทีในการกางเต็นท์เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู <laughs> ไปไหนไม่ได้ติดอยู่ในเต็นท์เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกอยู่แล้วเมื่อกี้เราต้องรีบกางเต็นท์ใช่ไหมเพราะว่าตอนเรากะว่าเราจะถ่ายตอนกางเต็นท์แต่ว่าฝนมันตกพี่หมีก็เลยต้องรีบเก็บกล้องก่อนแล้วเราก็เลยมากางเต็นท์กันกางใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงสิบนาทีอะประมาณ หกเจ็ด นาทีแค่นั้นเองเร็วมากแล้วก็ไปไหนไม่ได้ตอนแรกกะว่าเออจะลงไปเล่นน้ำเพราะว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วตอนแรกฝนมันหยุดไปแล้วไงน้ำมันก็เริ่มใสใช่ไหมทีนี้ฝนตกอีกที เอ้ยก็ยังใสอยู่ใสกว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวเขาจะขุ่น
เหรอเดี๋ยวคุณใหม่เหรอ รอเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกันถ้ามัน น่าเล่นถ้ามันเล่นได้ก็เล่นตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีไม่มีอะไรทำแล้วเดี๋ยวนอนพักผ่อนกันก่อนดีกว่าง่วงมากเลยเมื่อกี้พี่หมีขับมาก็เป็นหลับมาตามทาง แทบไม่ได้ถ่ายอะไรระหว่างทางเลยเพราะว่าหลับมานะคะตอนนี้ขอนอนพักผ่อนก่อนนะพักก่อน แม่บอกให้นอนพักผ่อน
สรุปนอนติดฝนอยู่ในเต็นท์นะครับ ถ่ายอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าไง แล้วก็เราก็ไม่คิดว่า ฝนจะตกแรงขนาดนี้ไง หลับไปแล้ว น้ำลายไหลด้วยแหละ นอนสิ เพราะว่าอะไรปะโทรศัพท์เล่นไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ โอ้ชิลจัง ไม่มีโทรศัพท์เล่นเลยดิ เอาจริงๆนะครับผมว่าที่นี่ก็สำหรับคนที่ ชอบอยู่กับธรรมชาติเนาะ มีไฟฟ้ามีสัญญาณโทรศัพท์เข้ามาแบบนอนพักผ่อนชิลๆไง ริมลำธารฟังเสียงน้ำไหลประมาณนี้นะครับ โอ้ชิลอยู่น้องปินนี่หลับยาวๆแล้วครับเป็นชั่วโมงละ
ทำกับข้าวเอามาทำก๋วยจั๊บยวนกันเวลานี้นะคะเวลาที่มีแมงเม่าเต็มไปหมดเลยอยากลำบากกันไงล่ะ <laughs> ได้คอนเทนต์ลำบากสมใจเลย เปิดหม้อทิ้งไว้ไม่ได้เลยแมงเม่ามันจะลงไป ดีนะพี่หมีติดเจ้าพายุมาด้วยเอามาเปิดล่อแมงเม่านี่ขนาดเปิดล่อแล้วเนี่ยดิ ฝนมันตกเราเลยทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเลยจัดโต๊ะทำอาหงอาหารอะไรมันก็ไม่ได้
วันนี้แม่งนอนแล้วนอนทั้งวันเลยเนี่ย
อิ่มเลย นอนซะอิ่มเลย เมื่อกี้มีหมอกด้วยอ่ะถ่ายทันเปล่าตอนหมอกขึ้นอ่ะ
ธรรมชาติจริงๆนะ
บอกว่ารถเราอ่ะไม่มีออนนิ่งนะคะ แต่ว่าเราสามารถมานั่งใต้เต็นท์ของเราได้
ไปต้องโดนออนนิ่งวะเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ กลับไปต้องโดนออนนิ่งหรือเปล่า
มันมีประโยชน์มากตอนฝนตกเนี่ย
ใช่ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูงบในกระเป๋าก่อนนะคะ <laughs> กินข้าวกลางสายฝน อุ้ย ร้อน เช้าวันนี้หนาวมากนะคะ โอ้ เมื่อคืนฝนตก พอเช้ามามันก็ยังครึ้มอยู่แต่ว่ามันไม่ตกแล้วนะคะ แล้วก็อากาศหนาวด้วย ลมแรงอ่ะหนาว มื้อเช้าของฉัน ว้าว น่ากินผุดๆ มันก็ได้เวลามื้อเช้าของเราแล้วแหละ เดี๋ยวขอกินอะไรก่อนนะคะ สุกยังเนี่ย ประมาณเก้าโมงเช้านะคะ ตอนนี้ ยี่สิบสาม องศา <laughs> ขึ้น ขึ้นเป็น ยี่สิบสี่แล้ว
ใกล้ตัวคน
เออ เมื่อกี้วางไว้ข้างนอกมัน ยี่สิบสาม พอมาอยู่ใกล้เป็น ยี่สิบสี่แล้ว นี่มันขึ้นอยู่ประมาณนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at
ตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่ของเจ้าของร้านแล้วนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอถามชื่อคุณแม่ก่อน คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ที่เขาเรียกเรียกกันในแคมป์เนี่ยเรียกปลาสั้น
ป้าซัน
อ่าปลาสั้น
ป้าสั้น
อ่า
คุณแม่ชื่อป้าสั้นนะคะปิ้นสอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมถึงอยู่กันในป่าอย่างนี้เลยอะคะคุณแม่
อ่า อ๋อ ก็ชอบบรรยากาศไง เงียบสงบดี
อ๋อ อยู่กันสองคนเหรอคะ
อยู่กันสามคน พ่อแม่ลูกมีลูกคนกลางอีกคนหนึ่งอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อมีลูกคนกลางอีกคนนึง
นะผู้ชายในป่าเขาก็ทำไร่ทำสวน ตื่นเช้ามาเขาก็กินข้าวกินเสร็จเขาก็เข้าสวนกันวันเนี้ย
อ๋อ คือที่นี่ก็ทำสวนด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ
ทำสวนทำไร่อะไรกันเนี่ยมีที่ไร่ก็มีพวกทุเรียน
ทุเรียน
อ่า ทุเรียนบนไร่ก็มีทุเรียน แล้วก็มีพวกมังคุดลองกองละมุดก็มีส้มเขียวหวานก็มีมะปรางก็มีในไร่น้องแม่เขาก็มีทุกอย่างไง
อ๋อ แล้วอย่างนี้มีเอามาขายนักท่องเที่ยวบ้างไหมคะแม่
เดี๋ยวมากก็แจกแจกให้กินกันยังไม่ได้ขายเพราะผลผลิตยังมีน้อยอยู่ตอนเนี้ยมันออกใหม่ๆอย่างกาแฟเนี่ยขายกาแฟเนี่ยออกเยอะแล้ว
อ๋อ โอ้ยปินไม่ได้ลองกาแฟเลย
<laughs> ลุงไม่สบายไม่มีคนชง
อ๋อ เตรียมกันไม่ทันด้วยเพราะว่า
นะใช่
ก่อนวันที่ปิ้นจะมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ
อืม ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวมาเยอะธรรมดาพ่อเขาเป็นคนชงกาแฟทุกเช้าทีนี้แกก็ไปฉีดวัคซีนมาไม่สบาย
อืม ทำไมถึงมาทำเป็นลานกางเต็นท์นะคะที่นี่
ทีแรกเพื่อนๆลูกชายเขามาพักกัน
ค่ะ
เขาก็ตามกันมาอะไรกันเนี่ยมาจากกรุงเทพมั่งมาจากเชียงใหม่มั่งอะไรเนี่ยทีนี้เขาก็มาเห็นบรรยากาศที่นี่มันดีไงเขาก็ว่า
อืม
แม่ทดลองทำลานกางเต็นท์ไหมอ่ะทำก็ทำก็อะไรก็ทำพอเปิดทำมาได้ประมาณ สามเดือนแล้วมั้งโควิดก็ลงไง
อืม อ๋อ
โควิดลงก็ปิดแคมป์ยาวเลย
ค่ะ แต่เหมือนลูกค้าที่นี่น่ารัก
เพราะลูกค้าแต่ละคนต้องจองก่อนใช่ไหมจองแล้วลูกชายเขาจะคัดเลือกแบบไหนเขาก็รับได้แบบไหนเขารับไม่ได้เขาจะบอกว่าเต็มเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะเข้ามาก็จะถามแม่ว่าเสียงดังได้ไหมแม่เขาก็ถามนะแต่มารยาทแล้วก็สี่ทุ่มก็พอแล้วนะแม่ก็ต้องว่าแบบนั้นดังแต่กลางวันก็ไม่เป็นไรนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ากลางคืนก็ต้องใช้ความสงบหน่อย บอกว่าสิ่งสารสัตว์มันเยอะอย่าให้สัตว์ป่ามันตกใจอะไรเนี่ยแม่ก็จะบอกเขาวันนั้นใช่ไหมสัตว์ป่ามันเยอะที่จะลงมากินน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ
ฟางยังเก้งเขาก็จะลงมากินน้ำเวลาสงบสงบนะเสียงตึงตังเขาก็
ไม่กล้ามา
ไม่กล้ามาแบบนี้
เดี๋ยวอีกนิดนึงค่ะแม่ ปิ๊นกล่าวว่า ปิ๊นจะมาที่นี่ใหม่
มาได้เลย
แต่รอบหน้าจะเข้าไปปั่นข้างในด้วยทางมันโหดมากไหมคะ
อ๋อได้เลย ฮะพอได้อยู่ทาง <laughs> ด้านนอกมีลานหินมีอะไรต่ออะไรนี่
มาชมวิว มาพูดถึงบรรยากาศของที่นี่บ้างนะคะ โอ้โห เออสำหรับตัวปิ้นนะ ปิ้นค่อนข้างที่จะประทับใจมากเลย มัน มันเป็นส่วนตัว มันเงียบ มันชิล ดูสิมาแบบโอ้โห ลมโกรกขนาดนี้ ถึงแม้ว่าทางเข้านะคะ จะเข้าแบบ เหมือนจะยากนิดนึง แต่รถขับสองก็สามารถเข้าได้นะ ในช่วงที่หน้าน้ำไม่เยอะ แล้วก็ไอ้นี้เป็นความรู้สึกผิดสำหรับตัวปิ้นเองนะคะ ที่แบบว่าเราเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนเลย เพราะว่าที่เนี่ยมีเด็กกะเหรี่ยงอยู่ เวลาแบบเขาเห็นนักท่องเที่ยวมาอะไรเงี้ย เขาแบบว่า จะได้ขนมได้ของเล่นจากนักท่องเที่ยวใช่ไหม เขาก็จะวิ่งมาหาเรา แล้วก็แบบ เป็นภาพที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบว่า เฮ้ย รู้สึกผิดอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาใหม่นะคะ เพราะว่าปิ๊นน่ะยังไม่ได้เข้าไปปั่นข้างในด้วย แล้วก็จะซื้อขนมมาฝากน้องๆอ่ะ เราเก็บของกันเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะออกเดินทาง ก็ฝากลานหุบกาฮังแคมป์กันด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติจริงๆนะที่เนี่ยโอ้โหดูสิ ลมดี อากาศดีวิวดี แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปิ้นแล้วก็ช่องหมีพาเพลินได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ ล้อหมุนไปอีกที่หนึ่งเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว